แล้วเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูแผนที่เหมาะกับโค้ชอย่างโยฮันครัฟมากที่สุดก็คือแผน สี่ สอง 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 อันนี้เป็นแผน meta ที่หลายทีมใช้กันเยอะมากแล้วผมเองก็ใช้บ่อยที่สุดละสามซีซั่นหลังสุดที่ขึ้นดีหนึ่งใช้แผนนี้เป็นหลักตลอด เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าใช้คู่กับโค้ชโยฮันครัฟสไตล์ Posession game แล้วเป็นยังไงมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้วก็ควรจัดนักเตะแบบไหน อย่างแรกไปดูกันก่อนว่าทำไม สี่ สอง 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 ถึงเหมาะกับสไตล์ Posession game อย่างมากก็เพราะว่าสไตล์ Posession game จะเป็นสไตล์ที่อาศัยความใจเย็นในการต่อบอลขึงคู่ต่อสู้ ถ้าเกิดใครนึกไม่ออกก็นึกถึงแมนเชสเตอร์ซิตี้ไอช่วง peak ๆประมาณ สอง ซีซั่นที่แล้ว ซึ่งจะแตกต่างจากสไตล์ quick counter เป็นอย่างมากที่นักเตะจะพยายามสอดขึ้นไปทำประตู แต่ว่า Posession game มันจะอาศัยการใจเย็นต่อบอลทำชิ่ง หนึ่ง สอง จนกว่าจะมีจังหวะหลุดแล้วค่อยทำแบบใจเย็นๆชัวร์ๆซึ่งก็เหมาะมากกับแผน สี่ สอง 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 เพราะว่าจะมีระยะการยืนของนักเตะที่ค่อนข้างที่จะใกล้กันมากทำให้ต่อบอลกันได้อย่างไหลลื่น smooth ตูดมีตัวมา support ซ้อนตลอด ไปดูที่วิธีเลือกใช้นักเตะกันเลยดีกว่า เริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จะใช้เป็นตัวที่เราใช้แล้วรู้สึกไว้วางใจมีลูกเซฟมาตรฐานไม่ค่อยพลาด และก็มีลูกปาฏิหาริย์ให้เราบ่อยๆ ส่วนคู่เซนเตอร์ก็จะแนะนำเป็น Destroyer คู่กับ Build Up อย่างแย่ที่สุดคือ Build Up ยืนด้วยกันแต่ไม่ควรเอา Destroyer ยืนทั้งคู่ แบ็กซ้ายและแบ็กขวาแนะนำเป็น Defensive Fullback ทั้งคู่แต่สามารถ Adapt เป็น Attacking Fullback หรือ Finisher Fullback สักฝั่งหนึ่งได้ ส่วนกองกลางตัวรับหรือ ดี เอ็ม เอฟ แนะนำเป็นตัวที่มีความแข็งแกร่งแข็งโป๊กแข็งปังดักบอลดี turn บอลได้แล้วก็จ่ายบอลได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วน ซี เอ็ม ตำแหน่งนี้จะเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างยืดหยุ่น ถ้าต้องการตัวสอดไปช่วยเริ่มทำเกมรุกก็จะใช้เป็น Box to Box ถ้าเกิดไม่อยากให้หลุดตำแหน่งมากใช้เป็น Orchestrator หรือถ้าเกิดอยากได้ตัววิ่งไล่กวดมันๆก็เอาเป็น The Destroyer มาที่คู่กลางจะแนะนำเป็น Hole Player ฝั่งหนึ่งแล้วก็ Creative Playmaker ฝั่งหนึ่งฝั่งของ Hole Player จะแนะนำเป็นตัวที่ไปกับบอลดีมีความเร็วสามารถลากเลื้อยได้จบสกอร์เองได้แล้วก็จ่ายบอลดี ส่วนฝั่งของ Creative Playmaker จะแนะนำเป็นตัวที่จ่ายบอลดีเป็นหลัก แต่ก็ขอความครองบอลอย่างเหนียวแน่นไว้บ้างหรือสมมุติถ้าเกิดเป็น off style ทั้งคู่อย่างเช่นฝั่งซ้ายอาจจะเป็นโยฮันครัฟ deep lying forward แล้วฝั่งขวาจะเป็นเมสซี่ร่าง beast curler prolific winger แบบนี้อาจจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งให้ตั้ง attacking ไปด้วยให้สอดไปร่วมทำประตู ส่วนคู่กองหน้านี้จนค่อนข้างยืดหยุ่น แต่จะแนะนำให้ยืนพื้น goal poacher เป็นตัวหลักตัวหนึ่งแล้วอาจจะยืนคู่กับ deep lying forward hole player หรือว่า fox in the box หรือจะเป็นพวก prolific winger offside อย่างเช่นโปเบลก็ได้ มาถึงข้อดีและข้อเสียของแผนนี้บวกกับสไตล์ Posession game ข้อดีคือถ้าเกิดเราเล่นจนเข้ามือแล้วแผนนี้จะเป็นแผนที่เราได้ครองบอลเยอะมาก ถ้าเจอคู่ต่อสู้ที่กำลังหัวร้อนอยู่แล้วเข้าบอลพรวดบอกเลยว่าเสร็จเรา ส่วนข้อเสียเลยคือถ้าเราใจเย็นแล้วก็นิ่งไม่มากพอ จะบุกค่อนข้างลำบากเพราะว่านักเตะไม่ได้พยายามวิ่งสอดไปแล้วให้เรากดแทงลึกๆได้เหมือน quick counter ประมาณนี้สำหรับแผน สี่ สอง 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 ซิ่งบวกกับโค้ชโยฮันครัฟ Posession game ถ้าใครยังไม่รู้จะเล่นแผนอะไรอยากลองแผนใหม่ๆ แล้วรู้ตัวว่าตัวเองเป็นคนใจเย็นชอบขึงคู่ต่อสู้ ไปจัดโค้ชโยฮันครัฟแล้วก็จัดแผนตามนี้ลองเล่นได้เลย ถ้าฝึกเล่นจนเข้ามือแล้วบอกได้คำเดียวเลยว่าหวานเจี๊ยบ